ครับนมัสการ คุณเจ้าสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวนาแกทุกท่านนะครับครับรวมทั้งญาติโยมที่มาจาก ต่างจังหวัดต่างอำเภอด้วยนะครับ ผม ชื่อพันตำรวจเอกสมชายศรีคำแดงครับก็ เพิ่งมา เป็นผู้กำกับ โรงพักนาวัง ประมาณสองอาทิตย์นะครับแต่ไม่ค่อยได้อยู่ ไปตามเสด็จ พระเจ้าหลาน ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วันพรุ่งนี้ก็ไปอีก นะครับจะมาอยู่เว้นอยู่วันสองวันก็ต้องไปนะครับ อย่างไรก็ตาม ในโอกาสวันนี้เป็นวันดีที่ได้มีโอกาสมาร่วม ทำบุญ ทอดพระป่ากับ พี่น้องชาวบ้านนาแก่ก็ ถือโอกาสพบปะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับถ้ามีอะไร ที่คิดว่า ตำรวจโรงพักนาวัง หน้าที่จะ ปรับปรุงตรงนั้นหน้าที่จะพัฒนาตรงนี้หรือหน้าที่จะ เข้ามาแก้ไขปัญหาอะไรนะครับก็ขอให้ แจ้งผ่านทางท่านผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับท่านกำนันก็ได้ เพราะว่าผมจะไปพบกับทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็จะฝากเบอร์โทรศัพท์ผมไว้กับผู้นำทุกๆหมู่บ้าน ถ้าไม่เจอผู้ใหญ่บ้านไม่เจอกำนันไม่เป็นไรครับสมาชิกอบตมีผมก็จะไปพบกับทาง นายกรองนายกสมาชิกอบตของแต่ละหมู่บ้านแล้วก็จะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ออกทางหอกระจายข่าวบางทีฟังแล้วจดทันบ้างไม่ทันบ้างก็ไปดูได้ที่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านไปขอเบอร์ได้นะครับผมไม่หวงนะครับแต่ว่าอย่าโทรไปยืมตังค์กันเด้อครับ <laughs> ครับก็ ในวันนี้เป็นวันดีก็ถือโอกาสมามาแนะนำตัวนิดนึงแล้วก็จะได้ร่วมทำบุญกับทางท่าน พระครูดมนะครับครับมีเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับเรียน ท่านผู้กำกับนะครับและ ญาติธรรมทุกท่านนะครับที่มาร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่า สร้างศาลาการประเรียน วัดบุรพาสามัคคีนะครับบรรณาแกนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีน้ำใจ ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้ จงตอบสนองทุกท่านทุกคนให้มีสุขภาพแข็งแรง และมีร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับตลอดปี ห้าแปดทุกท่านทุกคนเทินครับ
สา
สวัสดีครับ